สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับเนาะ แนวทางนะคะ แนวทางชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เก็บตกโค้งสุดท้ายให้ FC นะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันเลยนะคะ จะเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ค่อยๆ ไปทีละอันเนาะทุกคนนะคะ เก็บตกโค้งสุดท้ายให้นะคะ ทุกคนเนาะ แปลงเลขกันเอา โอ้ มื้อนี้ผู้ใดเนาะสิหมานนะคะ เอามาดูกันนะคะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ รัฐบาลไทยของเรานะคะ รัฐบาลไทยวันนี้แอดก็ขอให้อวยพรอวยชัยให้ FC ทุกท่านนะคะ หมานเฮงปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีแตกสามตัวตรงกันเด้อ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนสูตรไหนนะคะ มีตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ มาดูกันเลยนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดสรุปส่วนตัวนะคะ สรุปส่วนตัวชอบส่วนตัวนะคะ ทุกคนนะคะ 3 นะคะ นี่เป็นสูตรเม็ดเดียว สูตรงบน้อยของเรานะคะ แอดก็ให้ไปแล้วเนาะทุกคนนะคะ อันนี้เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมส่วนตัวนะคะ ทุกคน 331 นะคะ แล้วก็ 315 319 316 379 376 นะคะ อันนี้ก็จัดไปเลยเนาะ 3 นะคะ ทุกคน แอดก็ 34 35 36 37 38 นะคะ แอดก็เน้นไปที่ 35 36 37 เนาะ 39 30 31 นะคะ ใครชอบด้วยก็จัดนะคะ งบน้อยนี่ 390 นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ 331 315 319 316 เนาะ 379 376 นะคะ บ่แม่นสิเบิ้ลอยู่บ่ค่ะวันนี้นะคะ เบิ้ลบ่ เอาพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ 0123 นะคะ มันเด่น 0123 เนาะ แอดก็เลือก 3 นะคะ ตัวที่เด่นสุดเยอะสุดนะคะ ตัวที่เด่นสุดเยอะสุด แอดก็เลือก 3 ค่ะทุกคนนะคะ ข่อยฟันแล้วบนล่างค่ะ นี่งวดนี้ฟัน 3 นี่ละเม็ดเดียวค่ะ มักนำกะจัดค่ะ 3 บนล่างฟันแล้วเรียบร้อยค่ะ งบน้อยเพิ่มเติม 31 มาหนึ่งคู่นะคะ 31 มาหนึ่งคู่เนาะ 37 31 นะคะ เอาแคปออเดอร์จ้ะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ อันนี้ยันช่อง เอายันช่องเอาไว้หม่องนี้ เผื่อมีไผมักนำเนาะ มาดูกันเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ของอาจารย์ปัญญาให้ไปที่ 01 นะคะ 01 วิ่ง 1 นะคะ 01 08 09 15 18 17 เน้น 15 นะคะ เม็ดเดียว โอ้ ไปออกลาวพัฒนาแล้วนะคะ แล้วก็จะมารัฐบาลไทยด้วยหรือเปล่านะคะ ต้องรอลุ้นนะคะ ทุกคนนะคะ อาจารย์เน้น 15 นะคะ ทุกคน มักหลายค่ะ ชอบก็จัดก็ตามค่ะทุกคนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ นี่เนาะ 01 นะคะ อาจารย์เด่น 01 วิ่ง 1 นะคะ วิ่ง 1 ค่ะ สายวิ่งค่ะ บนล่างค่ะ สูตรอาจารย์บนล่างนะคะ 01 08 09 นะคะ 15 18 19 เน้น 15 นะคะ ทุกคนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับสูตรหลานนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรหลานให้ไปที่ 70 ค่ะ 70 นะคะ 70 นะคะ 72 73 79 76 นะคะ 70 02 03 09 06 นะคะ ตัววินนะคะ 279 นะคะ 036 นะคะ สามตัวนางให้ 270 370 นะคะ 970 นะคะ แล้วก็ 670 ลองดูเด้อจ้ะทุกคนนะคะ สูตรใหม่ค่ะ สูตรปรับใหม่ค่ะ สูตรปรับใหม่นะคะ จะพอไปวัดไปวาได้ไหมนะคะ ทุกคนนะคะ ต้องรอลุ้นกันละค่ะ 4 โมงแลงค่ะ เดี๋ยวรู้ผลนะคะ วันนี้น่าจะเป็นเลขคี่มานะคะ วันพฤหัสส่วนมากจะเป็นเลขคี่เนาะทุกคนเนาะ สูตรหลานก็จะมีนี่ด้วยนะคะ นี่นะคะ เด่นนะคะ 10 ล่างนะคะ 10 ล่างของนางนะคะ นางให้ 581407 นะคะ 581407 เนาะทุกคนนะคะ นางเน้นไปที่ 107 นะคะ 1407 ค่ะ 1407 อันนี้นะคะ อันนี้เด่นนะคะ เด่น 10 นะคะ เด่นหลัก 10 สูตรหลานค่ะทุกคนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะทุกคนนะคะ อ้าว สูตรแอดนะคะ เริ่มตั้งแต่หน้าแรกเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่หน้าแรกเนาะ สิได้เห็นนะคะทุกคน นี่นะคะ เอาผลปีก่อนนะคะ เอาผลปีก่อนมาลองวินดูนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เด่นนะคะ 908462 นะคะ 908462 เนาะ วินกันออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ 90 98 94 96 นะคะ 92 08 นะคะ 04 06 02 84 86 82 นะคะ 46 42 แล้วก็ 62 นะคะ กันเบิ้ลนะคะ 00 22 99 นะคะ แล้วก็ 66 นะคะ นี่นะคะ 99 น่าลุ้นค่ะ 99 นะคะ 77 77 99 บ่ สิเบิ้ลอีกอยู่บ่งวดนี้ เอาลองดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ วันพฤหัสมันสิเบิ้ลอยู่บ่ ไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางนะคะ เด่นล่างอย่างเดียวนะคะ เด่นล่างอย่างเดียวของเรานะคะ เข้ามา 25 งวดติดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 26 นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ล่างน่าจะมา 5 6 7 8 9 นะคะ 5 6 7 8 9 จะกอดคอกันมาไหมนะคะ หรือว่าจะมาตัวประกบนะคะ ต้องรอลุ้นนะคะ ไผไปล่างเนาะ ต้องมี 5 6 7 8 9 นะคะ ทุกคนนะคะ สายดับนะคะ สายดับ 6 คู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ 012 นะคะ 1001 1221 2002 นะคะ ดับคู่ค่ะ 6 คู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ 345 นะคะ 3443 4554 3553 นะคะ เอาคืองามเถอะเฮ้ย นี่นะคะ ดับ 10 ล่างนะคะ หน่วยล่างนะคะ งวดนี้ได้ 4 นะคะ 4 คือดับหลายเถอะบุ ดับ 10 บนนะคะ 4 ดับหน่วยบนนะคะ 6 นะคะ ดับร้อยนะคะ ดับ 8 นะคะ แอดใช้สูตรใหม่นะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นสถิติเลขดับนะคะ สถิติเลขดับของเรานะคะ ทุกคนนะคะ 10 ล่าง 4 หน่วยล่าง 4 เช่นเดียวกันนะคะ งวดนี้ 4 ดับแรงนะคะ แต่ถ้ามาก็ตัวใครตัวมันนะคะ แอดคือบ่มีเลข 4 เลยเนาะ แอดนะคะ อันนี้นะคะเป็นสถิตินะคะ สถิติสูตรเม็ดเดียวนะคะ ของแอดนะคะ สถิติเม็ดเดียวแอดให้ไปที่ 3 นะคะ อันนี้เป็นสถิติแต้มสูตรใหม่นะคะ สถิติแต้มสูตรใหม่แล้วทุกคนนะคะ ของวันที่ 16 นะคะ 2 3 4 5 6 7 9 0 นะคะ 2 3 4 6 7 9 0 นะคะ อันนี้คือสองตัวบนนะคะ สองตัวบน สามตัวบนนะคะ 5 6 7 นะคะ 8 9 0 1 ค่ะ 5 6 7 8 9 0 1 นะคะ มาดูนะคะ แต้มจะไปได้ไหมนะคะ ทุกคนนะคะ แต้มล่างเนาะ 6780134 ค่ะ 6780134 ค่ะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสถิตินะคะ 10 บนนะคะ 10 บนสูตรแอดนะคะ เดี๋ยวเรามีจับคู่ให้นะคะ แต่ให้ดูสถิติไปก่อนเนาะ 6172 นะคะ 6172 นะคะ อันนี้ 10 บนนะคะทุกคนนะคะ เอา ดับแอดไปใส่เนาะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ สถิติดับบนนะคะ สูตรใหม่สูตรเก่าเผื่อใครชอบเด้อนะคะ ดับร้อยนะคะ สูตรเก่าให้ไปที่ดับ 7 นะคะ สูตรเก่าดับ 7 สูตรใหม่ดับ 8 นะคะ เก่าดับ 7 เนาะ ใหม่ดับ 8 ดับร้อยนะคะ ถูกต้องนะคะทุกคน แอดใช้แต่สูตรใหม่นะคะ ใครจะใช้สูตรเก่าก็พิจารณากันดูนะคะ ดับ 10 บนนะคะ ดับ 10 บนสูตรเก่านะคะ ให้ไปที่ดับ 5 นะคะ สูตรใหม่ให้ไปที่ดับ 4 ค่ะ ดับหน่วยบนนะคะ สูตรเก่านะคะ ให้ไปที่ดับ 3 นะคะ สูตรใหม่ให้ไปที่ดับ 6 นะคะ ตัวนี้แล้วแต่ใครจะใช้เด้อเลขดับนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแอดใช้แค่สูตรใหม่นะคะ นี่ใช้แค่ดับสูตรใหม่นะคะ ทุกคนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ยันช่องเลย ยันช่องนะคะทุกคน <laughs> ยันช่อง ก็ยังว่าอันผู้ใดสิแปลงเอาก็แปลงเด้อว่าซั่น ปักหลัก 10 ล่างนะคะ ปักหลัก 10 ล่างเนาะ สูตรแอดนะคะ ปักหลัก 10 ล่างสูตรแอดนะคะ 90123 นะคะ ของหลาน 581470 นะคะ ชนกันมา 2 งวดนะคะ เข้า 2 งวดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ งวดนี้ชนกันอยู่ที่ 01 นะคะ น่าลุ้นจะเป็น 01 มาไหมนะคะ หรือจะเป็นของใครที่เข้านะคะ ของใครที่หลุด รอลุ้นนะคะ ทุกคน นี่นะคะ สถิตินะคะ หลัก 10 นะคะ สูตรแอดนะคะ อันนี้ก็ 10 ล่างนะคะ 10 ล่างนะคะ ทุกคน อันนี้สูตรหลานนะคะ นางเน้นให้ที่ 1407 ค่ะ 1407 นะคะ 90123 นะคะ 901233 จะกลับมาเดินแล้วหรือเปล่านะคะ 3 จะกลับมาเดินแล้วหรือเปล่า ต้องรอลุ้นนะคะ 4 โมงแลงนี่แหละค่ะ เดี๋ยวรู้กันค่ะทุกคน 4 โมงแลงเดี๋ยวรู้กันเนาะ เอามาดูกันต่อนะคะทุกคนนะคะ ชุด 2 ตัวล่างนะคะ ชุดเต็มนะคะ หลัก 10 นะคะ แอดจะใช้สูตรแอดนะคะ ขึ้นหลัก 10 เลยนะคะ 90123 นะคะ เด่นล่างนะคะ 5 6 7 8 9 นะคะ ใช้ประกบคู่นะคะ ก็จะได้ 95 96 97 98 99 นะคะ 05 06 07 08 09 15 16 17 18 19 25 26 27 28 29 นะคะ 35 36 37 38 39 นะคะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้เป็นชุดตัดแต้มนะคะ ชุดตัดแต้มเราก็จะสรุปให้เนาะ นี่นะคะ แอดก็ตัดแต้มออกมานะคะ จะใช้ 01 นะคะ ใช้ 01 10 ล่างนะคะ ที่ว่าชนกับสูตรล้านนะคะ แล้วก็จะเน้นไปที่ 01 นะคะ อะไรที่ติด 0 ติด 1 เนาะทุกคนนะคะ 06 นะคะ ทุกคนนะคะ 06 07 นะคะ 08 15 16 17 แล้วก็ 19 นะคะ ทุกคนนะคะ ตามที่เข้าแต้มนะคะ นี่แต้มล่างเนาะ 6 7 8 0 1 3 4 นะคะ มาดูกันนะคะ ว่าแอดจะตัดได้ไหมนะคะ ตัดแต้มนะคะ พวกนี้นะคะ ตัวไหนเข้าแต้ม FC ก็ลองจับเอาเด้อค่ะ เพราะว่ามันไม่ติดดับนะคะ สูตรแอดไม่ติดดับนะคะ ไม่ติดดับปักหลักนะคะ แอดก็เน้นให้นะคะที่ 06 08 07 นะคะ รู้สึกชอบ รู้สึกถูกชะตาเฉยๆนะคะ แต่ว่าชุดตัดแต้มเราให้ตัวนี้นะคะ ก็เน้นไปที่ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ 7 คู่ค่ะ 7 คู่นะคะ แต่ถ้าแอดรู้สึกถูกชะตาก็ม่วนนี่แอดมักเนาะ ก็ลองดูค่ะทุกคนนะคะ จะเข้าไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขแม่นะคะ เลขแม่ที่ได้มางวดก่อนนี่เข้าไปที่ 8 เต็มๆนะคะ งวดนี้นะคะได้ 9 นะคะ ได้ 9 ค่ะทุกคนนะคะ 93 90 91 นะคะ 393 109 109 นี่เขาให้ 3 ตัวมานะคะ แล้วก็ 093 2 คู่นี้เป็นตัวที่เพิ่นมักนะคะ เพิ่นมักเพิ่นก็เลยให้มาค่ะทุกคนนะคะ เอาอันนี้นะคะ งวดก่อนนี้ได้ 8 งวดนี้ได้ 9 ค่ะ ใครชอบด้วยก็จัดนะคะ ได้ 9 สายวิ่งค่ะ สายวิ่งนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ห่วย เขาดีอยู่ด้วยค่ะ เลขเพิ่น แต่บางทีก็อาจจะกลับหัวนะคะ เขาดีอยู่ด้วยค่ะ สายวิ่งค่ะ ลองเบิ่งค่ะ นี่เป็นเลขแม่นะคะ เพิ่นเอามาฝากค่ะ โอ้ย แต่ว่าก็ถืกใจอีซอยอยู่นี่นะคะ ตัวแปลงเลยนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ 19 ก็ไปออกลาวพัฒนาแล้วเนาะ โอ้ ไปออกลาวพัฒนาดีดีๆค่ะ เอามาดูนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ สองตัวบนนะคะ ชุดเต็มของเรานะคะ นี่เนาะ 10 นะคะ 10 บน 6 1 7 10 บน 6172 นะคะ หน่วยบน 395840 นะคะ 395840 ค่ะทุกคนนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ หน่วยบนนะคะ หน่วยบนของเราสถิติหน่วยบนนะคะ 395840 ค่ะทุกคนนะคะ งวดก่อนนี่ก็ 7 นะคะ 7 ไปหลัก 10 แทนนะคะ หลังจากที่เดินมาดีๆเนาะทุกคนนะคะ แอดก็ลองนะคะ ลองเอาเด่นบนของสูตรแอดนะคะ เด่นบนสูตรแอดนะคะ 4 5 6 7 8 นะคะ แล้วก็ 61 6172 นะคะ มาจับชนกันนะคะ มันได้ 67 เนาะ เราก็เน้นไปที่ 67 นะคะ ทุกคนนะคะ ตัดตรงตัดแต้มนะคะ นู่นนี่นั่นนะคะก็จับมาหมดเลยนะคะ 63 69 65 68 64 60 73 79 75 นะคะ 78 74 70 นะคะ 12 คู่ ตัดแต้มนะคะ ตัดแต้ม ตัดนู่น ตัดนี่ ตัดนั่นนะคะ เหลือ 64 6 65 64 60 73 79 74 นะคะ แอดเน้นให้ที่ 60 73 แล้วก็ 79 นะคะ เอามักส่วนตัวเลย 379 739 นะคะ โอ้ย มาแท้ละ 73 หมื่น เดาเอาค่ะ เอาให้เพิ่นเบิ่งโดนๆ เนี่ย ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็ม อันนี้เป็นเด่นบนนะคะ เด่นบนสูตรแอดงวดนี้นะคะ ให้ไปที่ มันก็หลายสูตรเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งกันเอาค่ะ มีดวงมีบุญมีวาสนาร่วมกันก็คงได้เฮนะคะ 4 5 6 7 8 นะคะ หวยถือว่าเด่นสูงอยู่นะคะ 4 5 6 7 8 เด่นบนแอดนะคะ ไม่รู้จะมาอย่างไง เด่นบนอย่างเดียว 5 ตัวนะคะ ทุกคน 5 ตัวเนาะ งวดก่อนนี่เข้าไปที่ 7 นะคะ ดันใส่ปากกาสีแดงเขียน งวดก่อนนี่เข้าไปที่ 7 นะคะ 4 5 6 7 8 นะคะ 4 5 6 7 8 เด่นบนอย่างเดียวนะคะ 10 หน่วยบนค่ะ นี่นะคะ 10 หน่วยบน 4 5 6 7 8 นะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ จะได้ไหมนะคะ แอดจะจับได้ไหมนะคะ หรือว่ามันจะมาชุดเต็มนะคะ ส่วนมากมันจะเข้าชุดเต็มนะคะ ทุกคนนะคะ เอามาดูนะคะ ชุด 3 ตัวบนนะคะ ชุดเน้นนะคะ หลัก 9 หลัก 0 หลัก 5 นะคะ หลักร้อยนะคะ 604 951 นะคะ แต้มบนนะคะ 5 6 7 นะคะ 8901 นะคะ อันนี้เป็นหลักร้อยนะคะ สถิติหลักร้อยของเรานี่นะคะ หลักร้อย หลุดมาสองงวดแล้วนะคะ สลับกันนะคะ งวดนี้สิเป็นตัวใดเด้อ อย่าว่า 6172 เด้อ มาแทน ชุดเต็มนะคะ 604951 นะคะ ชุดตัดนะคะ ตัดเหลือสี่ตัวเนาะ 0495 นะคะ นี่คือชุดรัฐบาลไทยของเรานะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่เนาะ แอดก็เน้นให้ที่ 979 079 579 นะคะ มันสิแม่นบ่ เอาลองเบิ่งค่ะนี่ โอ้ เน้นสุดๆ กับ 973 นี่แล้วค่ะ มันจะใช่ไหมนะคะ ต้องรอลุ้นล่ะค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะ ที่ให้ดูตั้งแต่ไอ้นี่แล้วเนาะ นี่นะคะ ทุกคน ฟันแล้วเรียบร้อย <laughs> ฟันแล้วค่ะ ผู้ใดมักนำก็จัดค่ะ สายวิ่งค่ะ สายวิ่งห้ามพลาดนะคะ 3 สิมาบ่ รอลุ้นค่ะ สายวิ่ง 3 นะคะ บนล่างนะคะ วิ่งค่ะ สายวิ่งค่ะ บนล่างค่ะ จัดไปค่ะ สายวิ่ง ปักหลักสามตัวนะคะ ปักหลักสามตัวชุดเต็มนะคะ นี่เนาะ หลักร้อย 604951 นะคะ 604951 10 บนนะคะ 6172 นะคะ หน่วยบน 395840 นะคะ อันนี้เป็นชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มค่ะทุกคนนะคะ อันนี้แอดก็ติ๊กไว้เนาะ แอดสิจัดค่ะทุกคนนะคะ ห้วย ฝันเห็นเด็กน้อยนี่นะ ฝันเห็นเด็กน้อยนี่ เอาแคปนะคะ หน้าแรกนะคะ จะเป็นตัวไหนเข้าต้องรอลุ้นนะคะ แอดก็เน้นไปที่ตำแหน่ง 67 นะคะ ข้อยสิเน้นถืกตำแหน่งบ่ ต้องรอลุ้นค่ะทุกคน อ้าว หน้าแรกนะคะ หน้าแรก 513 นะคะ ที่แอดบอกอะเนาะ ห้วย บ่แม่น 51 อาจารย์ปัญญาสิมาเต็มๆ เลยบ่เนาะ อันนี้ก็ 113 นะคะ ผู้ใดมักนำก็จัดค่ะ สองคู่นี้นะคะ ในชุดใหญ่นะคะ อันนี้เป็นเลข 6 นะคะทุกคน เลข 6 เขียนผิด ขี้คร้านลบ หลักร้อยเลข 6 นะคะ เลข 6 ค่ะ เขียนผิด <laughs> เป็นเลข 6 เด้อค่ะ ตัวข้างหน้านี่เป็นเลข 6 ค่ะทุกคนนะคะ แถบนี้นะคะ บ่แม่นตัวเขียนผิดนี่บ่เนาะสิมา เอานี่นะคะ อันนี้ก็ผลนะคะของเนี่ยเนาะ นี่นะคะ ที่เอาลาวพัฒนามาทำนะคะ ผลลาวพัฒนานะคะ 15 บ่ 152 นะคะ รอลุ้นกันนะคะ จะมีไหมนะคะ 152 รัฐบาลไทยวันนี้นะคะ นี่แอดฝันเห็นเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยนี่ก็ 1 บ่ เด็กน้อย เวลาแอดฝันส่วนมากเป็น 1 ค่ะทุกคน เวลาแอดฝันเห็นเด็กน้อยทีไร เด็กน้อยสองคนนะคะ ชายหญิงนะคะ ทุกคนเนาะ สิ 12 บ่ 12 14 1 โอ้ แต่ว่า 4 บ่น่ามีบ่วันนี้นะคะ น่าจะเป็นเลขคี่ค่ะทุกคน แอดเดาเอา เด็กน้อยสองคนบอก โอ้ย แปลบ่เป็นดอก <laughs> ผู้ใดแปลเก่งก็แปลโลด แอดฝันเห็นเด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยสองคนค่ะ ต้องไปดูทำนายฝันนะคะ อันนี้นะคะเป็นตารางนะคะ ตารางสูตร นี่นะคะ ตารางสูตรแอดนะคะ หัวก็เฮ็ดเมื่อคืน เอานี่นะคะ กำลังวันนะคะ 5 6 7 8 นะคะ มันสิแม่นบ่ 5 6 7 8 เนาะ แอดลองจับคู่นะคะ เหมือนลาวพัฒนาเนาะ 59 51 50 52 นะคะ 69 61 60 62 79 71 70 72 นะคะ 89 81 80 82 นะคะ นี่เนาะ 5 6 7 8 นะคะ 9012 เอาลองเบิ่งค่ะทุกคน เอาละ 3 อยู่ไสบัดนี้ ในตารางข่อยคือบ่มี 3 บัดนี้ เอานี่นะคะทุกคนนะคะ แอดก็ให้เบิ่งหมดแล้วเนาะ หมดสู่อันละค่ะ ให้ดูหมดทุกอันนะคะ อันนี้ยันต์ช่องนะคะ ยันต์ช่อง ยันต์ช่องเนาะ <laughs> นี่นะคะ หมอดูเพิ่นทักค่ะ ผู้ใดมักก็จัดค่ะ 739 นะคะ ไม่รู้จะจัดได้ไหมนะคะ เพราะเขาเจ้าว่าดังคัก 39 ว่าซั่น จักดังมาแต่ไสเนาะ จักดังมาแต่ไสดอก แอดก็บ่ฮู้ดอกค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขปฏิทินนะคะ เลขปฏิทินนะคะทุกคนนะคะ เลขปฏิทินนี้เนาะ 035 นะคะ ปฏิทินอันแรกนะคะ วันที่ 16 นะคะ 035 อันที่สองนะคะ อันที่สองก็นี่นะคะทุกคนนะคะ อันที่สองก็ 4176 41765 บ่ 65 หรือ 05 นี่แหละค่ะ เบิ่งกันเอาโลด อันนี้ก็ โอ้ 15 วันออกพรรษา ข่อยว่าอยู่ อุตส่าห์ระวังไว้วันออกพรรษา นี่วันออกพรรษาวันที่ 7 นี่มันมาออก โอ้ มันมาออกวันที่ 15 โอ้ 152 นี่นะคะทุกคนนะคะ 278 หรือ 218 นะคะ สามฉบับนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางของที่ทางช่องนำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า